สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ มาแล้วนะครับ วันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ดนี้นะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำวิ่งตัวเดียวนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ถ้าเรามีแนวทางดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ถ้ามีเลขวิ่งมาให้เป็นแนวทางนะครับ เราก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเลขวิ่งสนามบินน้ำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด อ่าที่ส่งมาให้อาจารย์รันอาจารย์รันก็รีบนำมาลงคลิปให้เพื่อนสมาชิกและก็ เอฟ ซี ทางช่องได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขนะครับ ส่วนเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปก็ถือว่าแม่นมากนะครับอ่าสิบงวดน่าจะหลุดประมาณงวดหนึ่งนะครับอ่าถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับว่าเลขวิ่งสนามบินน้ำอ่าเขาแน่นอนจริงๆนะครับ ส่วนมารอบนี้ไม่มีตัวจับคู่ให้นะครับ มาตัวเดียวโดดๆนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำให้วิ่งตัวเดียวนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า สิบหก สิงหาคมเป็นตัวไหนนะครับ นี่นะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด ให้วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ วิ่งเก้าตัวเดียว ทางท่านถามหาเยอะนะครับเราก็พอมาเราก็รีบลงคลิปให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรได้รับชมกันนะครับ ส่วนของเลขวิ่งของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เลขวิ่ง วี พี นะครับ อาจารย์รันพนมไพรให้วิ่งเกียรตินะครับ เพราะว่าเลขวิ่งอาจารย์รันเป็นสูตรคำนวณนะครับ ก็คือตัวเลขออกปุ๊บเราก็สามารถคำนวณงวดอของงวดถัดๆไปได้เลยนะครับ มาก็ให้วิ่งบนเจ็ดแล้วก็วิ่งล่างเก้านะครับ ก็พอดีก็มาชนกันกับเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับอ่าแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำวิ่งเก้าตัวเดียว แล้วก็มาชนกับเลขของอาจารย์รันพนมไพรอาจารย์รันพนมไพรให้วิ่งเก้าล่าง แล้วก็วิ่งเจ็ดก็ผมก็ลงคลิปไปตั้งแต่หลังวันหวยออกแล้วนะครับ หลังวันตัวเลขออกนะครับ ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับอ่าสำหรับวันนี้ผมก็นำแนวทางเลขวิ่งสนามบินน้ำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ ก็ขอให้ตัวเลขที่ผมนำมาก็เป็นแนวทางดีๆสำหรับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องรันพนมไพรนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามทางช่องรันพนมไพรทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ